ชา มาสวนสัตว์ครั้งแรก
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เขาเขียวนะคะ ตอนนี้กำลังเช่ารถกอล์ฟอยู่
ขับเช่ารถกอล์ฟไปขับเที่ยวในสวนสัตว์เขาเขียวใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้เขาไม่ให้เอารถส่วนตัวเข้าแล้วเนาะ ต้องมาเช่ารถกอล์ฟนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะ
คนเยอะมากมาก
ค่าเช่านะคะ 2 ชั่วโมง 500 บาท บวกกับค่าประกันอีก 50 เป็นทั้งหมด 550 บาทนะคะ รถกอล์ฟ ตอนนี้เรากำลังรอคิวอยู่นะ เดี๋ยวได้รถกอล์ฟแล้วเราถ่ายอีกรอบนึงเนาะ โอเค รถกอล์ฟเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุก
ดีไหม
ดี แต่รูปตรงนี้จำได้นะคะว่ามา
ก็เคยมาแล้วใช่ไหม
อุ้ยทำไมคอยีราฟมันไปโผล่อีกด้านหนึ่งอะ
คอยาวไงค่ะ เดี๋ยวลงไปดูยีราฟกัน ทำอะไรคะ ดูตัวอะไรอยู่คะ ม้าลาย
ม้าลายออกน้ำตาลตรงสีขาว
ม้าลายออกน้ำตาล ม้าลายไม่อาบน้ำหรือเปล่า
นี่ลองดูที่แต่ละตัวลายมันเหมือนกันไหม เหมือนไหม
เย้
ชาเห็นม้าลายไหม ชาขา ชาเห็นม้าลายไหมคะ
ว่าเราต้องไปซื้ออาหารสัตว์ก่อน
ไปซื้ออาหารสัตว์ตรงไหนดีคะ ไปดูสิ มีไหมคะ พี่มันหรือเปล่า นิสา พี่มัน
กวาง
มันนี่
กวาง
จ้า ทำอะไรคะ ชาเดินเดิน ชาเดินเดินเดิน จับดีๆนะพี่นีนา นัชชา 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 ชา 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 จับดีดี
นี่นี่หมาเนี่ยหมามันคือหมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมตัวดำๆน่ะ ตัวดำๆน้ำตาลน้ำตาล
ไม่เหมือนโคลาเอีย
เดิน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 เอ้ยโทษค่ะ ไปไปไป ไป เป็นหล่น
มีเป็ดน้อยด้วยเป็ดน้อยเห็นเปล่า เป็ดน้อยว่ายน้ำอยู่เนี่ยมาดูตรงพ่อเนี่ยเห็นเนี่ย
เป็ดเล่นน้ำ
ไหนอ่ะ
ตรงกลางน้ำเลย
ยา น่ารัก
มาดูอะไรเนี่ยนี้
อีจับเอง
มาดูอะไรคะ
มาดูอะไรครับ
โคล่าหมีโคล่า
หมีโคล่า
มิง
เอาไปเลย
ถึงเขาล่ามันต้องใช้ไม้หรือเปล่า
เนี่ยมันอยู่ห้องแอร์ด้วยเห็นไหม
กระรอกเหรอ
และคูณ
เปิดแอร์ให้มันอยู่คนเดียวเลยดู
ฮะ เสือ นู่นไงดูหน้ามันชัด
อ๋ออันนี้มีแอร์แล้วก็ออกได้
แม่ ฮะแม่ดูหน้ามัน
ออกธรรมชาติได้
เผื่อร้อน
หน้ามันชัดๆแม่ดูหน้ามันชัดๆ
แพนด้าแดง อ๋อดูหน้ามันชัดๆน่ารักไหมแพนด้าแดง
น่ารัก
red เออ red panda เอาไปเลี้ยงแทน
อืม
น่ารักกว่าบอดี้อ่ะ แพนด้า น่ารักกว่าบอดี้อ่ะ
งานแล้วกับบัสอีกเหรอ
น่ะ
อุ้ยมีโคล่าอะไรน่ะ
อันนี้อะไร รับลีโม่
นี่นอนอยู่บนนี้เต็มเลย
มีตัวชะมดด้วยนี่
ไปนะ
ไป กินมด
มีแพนด้าด้วยไปกันหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตัวรับลีเมอร์ ลีเมอร์
นู่นไง เหมือนแพนด้ามากเลยอ่ะ
แพนด้ามันตัวใหญ่นะฮะ
ไหนดูหน้าชาดิ หน้าชาเป็นไงฮะ
ชาสนุกสนานไหมคะชาดูรู้เรื่องไหมคะลูก
คนนี้สนุกคนนี้
นี่นี่นี่เหมือนกันเลย ฮะ เหมือนกันเลย
เย้
เหมือนกันเลย
ดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน
<laughs> ไม่อยู่มั้งลูกเนี่ยปิดปรับปรุง
มันจะมีลิงตูดแดงๆอ่ะตรงเนี้ยลิงก้นแดงๆอ่ะ
ยิงกัน ที่ตูดเลย นี่คนแบบนี้ ฮิปโปปา
ไป อุ้ยฮิปโป เหมือนตัวปลอมเลยเนาะ
แต่มันกระพริบตาได้
เออหุ่นยนต์นะแบบหรือตัวจริง นี่นี่นี่พี่มัน
<laughs>
เล่นน้ำ
มันเรียกเราอ่ะ
พี่มันเอง
ทำเสียงด้วยนะ
ที่จริงมัน
มันชื่อนากเล็กเล็บสั้น
น่าเล็ก
เล็บสั้น
น่า เล็ก
หน้าเล็กเล็บสั้น
ไปเร็ว
กัน
<laughs> ดูข้างล่างไปดูข้างล่างได้
อุ้ยอ่ะ
จะดูจะดู จะดูจะดู
<laughs>
ชากลัว
อุ้ยอ่ะ
ตาบอกมันทำอะไรให้ทำอะไรโอ้ย โอ้โหดำน้ำเก่งมาก
โอ้โห เล่นน้ำทั้งวันสนุกสนาน
<laughs> โอ้โห <laughs> อืม อืม
ให้ผมช่วยนะครับ
บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย